นะครับผมแล้วก็จะมี FAMAS อัพเลเวล7นะครับผม2แล้วก็จะมี XM8 อัพเลเวล7โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีนะครับผมชาววัยรุ่น FF ท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านดีดีสโตร์ช็อปกันอีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้นะทุกคนก็พี่มีโค้ดมาแจกกันอีกแล้วนะทุกคนใครอยากได้โค้ดนะครับผมก็เดี๋ยวรอเลยนะครับผมก่อนอื่นนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับน้องๆครับผมสำหรับโค้ดวันนี้นะโค้ดแรกนะครับผมก็จะเป็นนี่ครับทุกคนที่มันเลื่อนๆอยู่ตรงนี้นะทุกคนเนี่ยมันเลื่อนๆแล้วมันจะอยู่ซ้ายนี่ทุกคนนี่เลยครับน้องๆฮะนี่ตามนี้เลยนะครับน้องๆน้องๆเอาไปใส่ได้เลยนะทุกคนแล้วก็นะครับผมวันนี้พี่มีโค้ดใหม่มาแจกกันด้วยนะทุกคนโค้ดก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นไว้หน้าจอให้นะครับน้องๆฮะก็ได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับน้องๆโอเคเฮ้ยทุกคนนะผมพี่ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆฮะก็น้องๆก็ไปดูเช็คตรงนี้นะครับทุกคนมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมมันก็จะรู้ว่าเราได้เท่าไหร่แล้วก็มาเดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่ก็นะครับผมไอดีก็จะมีเกมก็จะมีเยอะแยะมากมายนะสำหรับเกมนะครับทุกคนก็แต่ว่าวันนี้พี่จะเกมไปเล่นเกมหมวก F นะครับทุกคนนี่ฮะนี่ครับทุกคนไม่มีเกลือนะทุกคนมา โอเคทุกคนนี่ครับผมพี่ได้มาแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเรานะครับผมไปดูรีวิว ID กันดีกว่าครับทุกคนว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะครับน้องๆโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับนี่ครับผม ID หมวก F นั่นเองนะครับผม ID นี้ก็จะมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีหมวก F นะครับผมมีหน้ากากลาวานะครับทุกคนแล้วก็เสื้อนะผมเป็นเสื้อบอลไฟนะครับผมกางเกงลายไฟเนาะรู้สึกว่าเสื้อบอลไฟนี่จะแบบก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคน <laughs> พี่ว่ามันเท่นะผมเป็นเซตไฟเลยหมัดก็หมัดไฟอ่ะทุกคนนะครับผมแล้วก็จะมี FAMAS อัพเลเวล7นะครับผม2แล้วก็จะมี XM8 อัพเลเวล7นะครับผมมีอัพเลเวล7 2กระบอกเลยนะครับน้องๆฮะก็ยังตึงเลยครับน้องๆนี่ซึมโคตรเท่นะครับน้องๆฮะนี่แล้วก็มีฟึบฟึบฟึบแบบนี้ด้วยนะครับน้องๆฮะเจ็ดโอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนก็คือมีหน้านี้แหละคือมันตึงอะทุกคนดูดิคือตึงอะมีหน้าหัวใจด้วยนะครับน้องๆนะเจ็ดโอเคครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะผมให้พี่ด้วยละกันนะทุกคนถ้าพอแล้วนะครับผมวันนี้พี่ไปก่อนละกันนะทุกคนก็พิกัดจะอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับทุกคนถ้าเกิดน้องๆไม่เห็นคอมเมนต์นะให้กดคำว่า ล่าสุดนะครับโอเควันนี้พี่ไปก่อนเจอกันครับผม